เอาตัวลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระตุก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกไป get out เออ
เฮ้ยเอ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ไม่ใช่ว่า
เหี้ยแล้วดู
โอ้โหอะไรวะน่ะ
อย่าเชื่อมอยล่าไม่อย่าเชื่อมอยล่า
ไม่ใช่ว่าวินโดว์เลือดสองร้อยเหรอพี่
วิโดเลือดเจ็ดร้อยร้อย เกียนพร้อมยัง ที่มีกลางอาณาเขต
โอ้โหเฮ้ยมันมันเฮ้ยทำไมฝั่งมันฮิวดุจังเลยอะ
ใช่ผมเหรอ
ไม่ใช่
ทั้งๆที่แบบ
มึงก็วิ่งอยู่
ฮิว
เหมือนสละชีวิตเลยพี่
มึงมึงก็มาวิ่งอยู่ใน
เอ้ยยังไม่ตาย
ลานลานประลองกูที่แล้วมึงก็ใช้อันติ
<laughs> อะไรของแม่งวะ
เออ
รอกันรอมันเข้ามาก่อน รอไม่คุ้ม
อุ้ยโอ้โหไอโซ
อ่า
โอ้เพื่อกูคนเดียวเลยเหรอ ถามจริง ยากหน่อยนะ
ไปได้เวลา
Nice try โอ้
กลางอาณาเขต
กลางเลย
รอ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 ทางตรงกันรอทางตรงกัน
โอ้โห กระสุนปกติไม่โดนโดนกระสุนหลับ
ไอ้เตอร์
เอ้า
ไอ้ทำอะไรอ่ะอะไร ทำอะไรอ่ะทุกคน
เอ้ยดูฟิตดูฟิต
ถอยไปถอยมาล่วง What the fuck?
โอ้ย